พวกคุณยังไม่รู้เว้ยว่าประเทศ S M นี้มันมีอะไร มา ฉันจะเล่าให้ฟัง ประเทศ S M ให้เช่าเครื่องจักรทดลองใช้แล้วคุณจะรัก เพราะราคาไม่แพง แถมบริการดีการตลาดน่ารัก ไม่เชื่อก็ลองทัก น้องฝ้ายน้องนิว น้องเป็นน้องตาย รวดเร็วทันใจติดต่อง่ายได้ สบายกระเป๋า ลูกค้า happy S M ก็ happy ยิ่งใช้ยิ่งดีจะรออะไร จะเช่าระเครนเราก็มีเราก็มี จะเช่าระเฮียบเราก็มีเราก็มี จะเช่าเทเลอร์เราก็มีเราก็มี จะเช่าโฟล์คลิฟต์เราก็มีเราก็มี จะเช่า X-Lift Book Lift เราก็มีเราก็มี จะเช่าตู้คอนเทนเนอร์เราก็มีเราก็มี ลูกค้า happy S M ก็ happy ยิ่งใช้ยิ่งดีจะรออะไร ครบ S M ครบจบดี ทุกอย่างที่นี้ประเทศ S M.